หรือว่าคนโพสต์
คนคอมเมนต์คนแชร์คนยังไงบ้างคะฟ้องใครบ้าง
จริงๆ ถ้าทำได้ก็อยากทำหมด เพราะว่าก็ควรจะมีสติในการคอมมงคอมเมนต์มากขึ้น
อืม
ไม่ใช่ว่าจะใช้ส่วนล่างคิดอย่างเดียว
อืม เออ
เลือดอาจจะลืมไปเลี้ยงสมอง อาจจะไปเลี้ยงช่วงล่างเยอะเกินไปนิดนึง
เออ
ก็เลยรู้สึกว่า
โบราณ คุณอีสานมานี่เออ
แหม่แล้วค่ะคนอีสาน
เออ
ซอเสือซอสางก็คือกัน
เจ้า
อันนี้เราจะจริงจังกันกี่โมงแล้วเนี่ย
จริงจังอยู่
สัมภาษณ์อาจจะดูไม่จริงจังแต่ที่ในศาลเรียบร้อยละ
อืม อ๋อ คือยื่นฟ้องไปแล้ว
ยื่นฟ้องไปแล้ว เดี๋ยวทางพี่ๆทีมไอทีที่เป็นคุณตำรวจสุดหล่อทั้งหลายกันแหละนะคะก็น่าจะได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วน่าเจอ
เออ อันนี้
มีคนกี่คนนะคะโบ
ไอ้พวกลุงโรคจิตนั้นกันเยอะเลย
ที่ list ที่ list ไว้ที่แบบจะฟ้องมีกี่คน
พี่บอลเท่าไหร่ดีคะ
เอาให้พวกเขาแบบสะดุ้งไปเลย
หนูว่าคนละแสนน้อยไป
เออมูลค่าเมลดาไม่ใช่เท่านี้นะคะ
แล้วถ้าโบต้องเท่าไหร่ เมลดาต้องเท่าไหร่
ใช่
ห้าสิบ
โห จมูกที่ทำมา
คำนวณคำนวณเป็นกันเลยเหรอ
ดังที่แบบแก้มา
เออ
จากตกเตียงแล้วงัดขึ้นมาให้ใหม่ก็
เออ
โหหรือว่าคนละล้านไปเลยให้มันจบจบ
อันนั้นไม่กลัวเหรอว่าเขาจะไม่มีเงินจ่าย
เอ้าตอนทำไม่คิด
อ่า
เอ อ
ตอนจะโดนไม่มีตังค์เหรอคะ
อืม
เออ
โซแซด
เออ
หลายๆหลายๆเคสเขาจะมาร้องไห้นะเสียใจแล้วใจอ่อนไหมถ้าเห็นแบบนั้นอ่ะ
เออ กระเช้าเอาไหมกระชงกระเช้า
ขอโทษได้ไหม ไหว้สวยๆได้ไหมไหว้
เออเขาจะแบบ บีบน้ำตรงน้ำตาแล้วนะ
ปกติก็ไหว้พระอยู่แล้วไม่ต้องมาไหว้หนูหรอกค่ะพี่
เออ
กระชงกระเช้าก็มีช่วงนี้ยังไม่ป่วยไม่อยากได้แต่ว่า ถ้าเขาร้องไห้ก็จะขอยืนดูแล้วก็ชื่นชมสักนิดนึง
อ่า
เพราะคนที่เจ็บไม่ใช่พี่ค่ะ
เออ เออ โอ้โห โบอัน อันนี้เรียกว่าล้างบางไหมเพราะว่าก่อนนี้ไม่ค่อยเห็นโบแบบฟ้องใคร
เออใช่
เออ
จัดการอะไร
ไม่เคยเอา
ไม่เคยเห็นโบแบบเวอร์ชันนี้เลย
อย่างเงี้ย
ก็คือเมื่อก่อนอะอาจจะคิดว่าถ้าพวกพี่แบบเลี่ยนงูนก็อาจจะเข้าห้องน้ำไปซะให้มันจบจบแต่อันเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันไม่จบ
เออเออเออ
อืม
คือ พวกเองพูดกันได้ฉันก็จัดการได้เหมือนกัน
เออ
อืมอย่าเพิ่งรีบลบนะจ๊ะไอ้พวกคลิปที่มันมีนมเนมของฉันไว้อยู่เนี่ยที่เอาไปว้าวเอาไปหูกันน่ะ
พอได้แต่ แสดงว่าหลายคนใช่
หรอ
อะไร
ไหมโบที่ list ไว้ที่เราจะฟ้องหลักสิบได้ไหมหลักสิบคน
เยอะค่ะหนูว่ารอบนี้หนูซื้อบ้านได้เลยอะ
โอ้โห
อะไรคือจุด
อุ้ย
บ้านห้าร้อยล้าน
กะรวย
กะรวยรอบนี้แหละ
อะไรคือ
เออ
อะไรคือจุดแตกหักที่ทำให้โบรู้สึกว่าแบบต้องดำเนินกับเคสนี้อะ
ที่มันมาแตะเราแล้วเราทำให้รู้สึกว่า